มีหนึ่งเรื่องครับเมื่อวานนี้คุณสุภชัยครับประเด็นเรื่องกรณีที่ทางด้านคุณอนุทินเองก็
ครับ
ถือว่าเริ่มปฏิบัติภารกิจแล้ว
อือฮึ อ่า
ไปคุยมาหลายที่แล้วนะ
ใช่วันก่อนไปสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ยกทีมว่าที่ครม.ใช่ไหมฮะ
ทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าว
อ๋อ
ไม่เป็นข่าวผมก็เราก็รู้มาว่าก็
นะ
พยายามคุยกับหลายหน่วยงาน ในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจ
อืม ครับอืมอืม
การรับนักท่องเที่ยวมาอย่าง
ครับ
ฝั่งท่าอากาศยานเองก็เห็นว่ามีการคุยกันแล้วด้วย
ครับ
เรื่องของทิศทางการทำงานว่าจะสานต่อเรื่องของการดึงตัวเลขนักท่องเที่ยวอย่างไรนะครับ
อืม อืม อ่าครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยทางคุณอนุทินเองก็นำทีมเศรษฐกิจ
ครับ
ว่าที่
ว่าที่นะ
รัฐมนตรีในกระทรวงเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณเอกนิติ
อืม นิติทัณฑ์ประภาส
ขุนคลังนะฮะแล้วก็มีทางด้านคุณอรรถพล
อ่า ฤกษ์พิบูล
ที่เป็นรัฐมนตรีพลังงาน
ว่า ใช่
นะครับไปคุยกับประธานหอการค้า
อืมอ๋อแล้วมีรัฐมนตรีว่าการว่าที่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุปจีสุธรรมพันธ์
ครับ
แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยคลังนะคุณวรภัคธัญวงศ์
ไปด้วยนะ
ไปด้วยเมื่อวานนี้นะฮะก็ไปเจอกันไปพบกับทางสภาหอใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ไปพูดคุยกับทางด้านคุณพจน์อารามวัฒนานนท์นะฮะประธานหอการค้าไทยแล้วก็คณะกรรมการหอการค้าไทยรวมถึงสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
อือฮึ
คุณอนุทินก็บอกนะครับว่าการพาว่าที่คณะรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้านเศรษฐกิจมาทำความรู้จักแล้วก็ตั้งใจมารับฟัง
อือฮึ
ในเรื่องของข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆนะครับซึ่งเป็นตัวแทนภาคเอกชน ก็คาดกันว่าหลังจากที่รายชื่อครม.ทูลเกล้าและโปรดเกล้าลงมาแล้วเนี่ยจะเร่งจัดทำนโยบายให้ตอบสนองความต้องการ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ของทุกภาคส่วน
ครับ
ทั้งเอกชนทั้งภาครัฐเองในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับที่จะต้องมีความกระชับเข้มแข็งภายในระยะเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด
อือฮึ อืม
นี่คือภารกิจสำคัญ
ครับ
นะครับที่รัฐบาลเองเขาก็ต้องเดินหน้าต่อขณะที่คุณพจน์เองนะครับก็มีการกล่าวแสดงความยินดีที่คุณอนุทินเองได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและแสดงความยินดีล่วงหน้ากับท่านว่าที่รัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจทุกท่านด้วย
ครับ
นะครับที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับของประชาชนซึ่งหลังจากนี้สภาหอการค้าก็จะเดินหน้าในการเข้าพบและหารือในแต่ละกระทรวงด้วยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าดูเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็ต้องไปคุยกับพาณิชย์
อืม ครับ <coughs> อือฮึ อ่ากระทรวงพาณิชย์ใช่
นะครับเรื่องของตัวพาณิชย์ในต่างประเทศต่างๆนะฮะแล้วก็
ใช่
จะมีเรื่องของการส่งเสริมการส่งออก
อือฮึ
หรือถ้าจะคุยเรื่องของโปรเจกต์ financial ต่างๆก็ต้องคุยกับคลังเนาะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่ต้องคุยกับคลังแล้วก็คุยกับเจ้าของโปรเจกต์ถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับถนนหนทางก็ต้องกระทรวงคมนาคม
ใช่ไหม คมนาคมหรืออาจจะไปพลังงานถ้าเกิดมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวสินค้าพลังงานที่ไม่มีผลกระทบต่อ
อ่า อืม
ภาคอุตสาหกรรม
ก็ต้องไปที่ผู้ว่าโด่ง
ใช่
ก็คือคุณอรรถพลนั่นเองนะครับอืม
นะครับ ทั้งนี้เนี่ยหอการค้าและสภาหอการค้านะครับได้วางนโยบายในการขับเคลื่อนของภาคเอกชนโดยมีข้อเสนอรวบรวมจากหอการค้าทั่วประเทศนะ
อ่า
ที่เป็นตัวแทนเนี่ย
ครับ
มีทั้งหมด7เสาหลักในการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับเรื่องแรกคือการเสริมสร้างความเชื่อมั่นของประเทศและนักลงทุนครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและความปลอดภัย
อืม อ่าครับ อื
การเพิ่มสภาพคล่องและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของทั้งผู้ประกอบการและภาคครัวเรือน การลดภาระค่าครองชีพและต้นทุนของประชาชน การส่งเสริมการค้าการลงทุนโลจิสติกส์การค้าอย่างเป็นธรรม และสร้างความสามารถในการแข่งขันให้ SME การยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยทั้งอาชญากรรมยาเสพติดและภัยออนไลน์ ด้านที่ 6 คือการเตรียมรับมือผลกระทบจากสงครามการค้าและความผันผวนของค่าเงิน
ครับ
และ 7 คือการกระตุ้นการซื้อและการส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านการดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ นี่คือ7 เสาหลัก
7เสาหลักที่เป็นภาพกว้างๆก่อนนะแต่ว่าที่น่าสนใจคือข้อเสนอ
ครับ มีเรื่องเร่งด่วนด้วยใช่ไหม
เร่งด่วนใน 4 เดือนเนี่ยที่ต้องทำภายใต้เงื่อนไขรัฐบาล 4 เดือนเนี่ยนะครับก็มีอยู่ 7 เหมือนกันนะเขาเรียกว่า
ครับ
7 เมื่อสักครู่ 7 ยาวไปแล้วนะหมายถึงว่าระยะยาวแต่ 7 ระยะสั้น 4 เดือนนะฮะก็จะประกอบด้วย 1 ก็คือการค้าระหว่างประเทศที่ควรเร่งเจรจากับสหรัฐภายใต้กรอบของตัวของ Reciprocal Tariff เนี่ยนะครับควบคู่กับการแก้ไขปัญหาทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีและก็การขยายตลาดใหม่ๆในภูมิภาคที่มีศักยภาพเช่นจีนแอฟริกาและตะวันออกกลางอันนี้ข้อแรกที่จะต้องทำนะครับ2ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยควรดูแลค่าเงินบาท ในรูปแบบเชิงรุกนะครับให้อยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้ก็อันนี้ทางสภาหอเขาบอกว่าค่าเงินบาทควรจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก 34 ถึง 35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะตอนนี้แข็งโป๊กเลยฮะหลุด 32 มาแล้วนะครับ อันนี้เพื่อเป็นการรักษาความได้เปรียบทางด้านการส่งออกนะครับ3ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับควรเดินหน้ามาตรการกระตุ้นกำลังซื้อ ที่ประชาชนคุ้นเคยเช่นคนละครึ่งและก็ Easy e-Receipt นะครับ
อืม
รวมถึงรณรงค์ใช้ของไทยฟื้น SME พร้อมทั้งเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณปี 2018 เพื่อช่วยเพิ่มการจ้างงานอันนี้ผมอาจจะเพิ่มกับสภาหอไปนิดนึงว่า69ด้วยนะเอา69ด้วยไว้อย่าลืมนะฮะ68นี่จะจบอยู่แล้ว
จะจบแล้วจะจบเดือนแล้ว
นะครับต้องมี 69นะครับ4ก็คือภาคการท่องเที่ยวเนี่ยรัฐควรตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแบบเบ็ดเสร็จและยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยโดยเฉพาะนะสำหรับตลาดนักท่องเที่ยวจีนควบคู่กับการลดภาษีนำเข้าผลิตภัณฑ์หมวดไลฟ์สไตล์ ในจังหวัดท่องเที่ยวหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพพัทยาภูเก็ตและก็เชียงใหม่นะครับ5นะครับด้านมาตรการสำหรับภาคธุรกิจ SME ก็ขอให้มีการจัดสรรงบประมาณจำนวนประมาณสัก 10,000 ล้านบาทเพื่อบรรเทาความเสียหายจากหนี้เสียหรือว่า NPL นะครับและก็เร่งผลักดันโครงการไทย SME GP นะครับ ด้านแรงงานและก็รัฐบาลก็ควรจะปรับค่าจ้าง ตามมาตรา 87 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานโดยใช้กลไกไตรภาคีนะฮะรวมถึงทางออกในการปัญหาการขาดแคลนแรงงาน 6 นะครับประชาชนควรได้รับการบรรเทา ภาระค่าครองชีพผ่านมาตรการลดดอกเบี้ยลูกค้าชั้นดีและก็ปรับลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประมาณ 50% เป็นระยะเวลา 1 ปีและก็ 7 นะครับเดินหน้านโยบาย
อืมอืมอืม
Zero คูปอง option นะครับ คอร์รัปชัน zero corruption นะฮะเพื่อบูรณาการและปราบปรามปัญหาทางสังคมทั้งยาเสพติดการค้ามนุษย์การโกงออนไลน์การพนันต่างๆอันเนี้ย7เรื่องด่วนนะฮะที่
ครับ
ต้องทำนะฮะมีการข้อเสนอนะจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย